โครงการเรียนฟรีทองแดงเมตตาสานฝันแก่เด็กผู้ขาดโอกาสในการเรียน computer เพื่อใช้ในการออกแบบและศิลปะ จุดประสงค์ของโครงการ หนึ่ง ต้องการให้เด็กบ้านนอกเรียนฟรีด้าน computer ที่ใช้ในการออกแบบและใช้ในการทำงานด้านศิลปะ ข้อ สอง บ้านเมืองและสังคมจะไม่มีโจรไม่มีขโมยเพราะเราปลูกฝังให้เด็กผู้ขาดโอกาสเขาได้มีความรู้มีอาชีพติดตัวเพื่อใช้ในการทำมาหากินที่สุจริตในอนาคต สาม สร้างความเท่าเทียมกันในสังคมในเมืองและสังคมบ้านนอก สี่ ทำให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าที่ได้จากการพัฒนาคนพัฒนามนุษย์ หก ส่งเสริมให้วัยรุ่นในบ้านนอกหันเข้าหาวิชาชีพมากกว่าการไปมั่วสุมกับยาเสพติด ข้อ หก เป็นแหล่งความรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ด้าน computer เพื่อใช้ในการออกแบบที่เด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองจากหนังสือและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง จึงขอผู้ใจบุญช่วยสมทบทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการศึกษา เช่น computer โต๊ะ เก้าอี้ กระดานขาว ตู้ใส่หนังสือ เป็นต้น ตามกำลังทรัพย์ของท่าน หากท่านมีอุปกรณ์ดังกล่าวที่ท่านไม่ได้ใช้แล้ว ท่านก็สามารถนำมาร่วมบริจาคได้ ซึ่งถือว่าบุญนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลยิ่งนัก เพราะท่านได้ช่วยทำให้คนอื่นมีสติปัญญาที่ดี หากท่านเกิดมาอีกกี่ชาติ กี่ชาติ กี่ชาติก็ตาม ท่านหรือลูกหลานของท่านก็จะมีสติปัญญาที่ดีตามไปด้วยโครงการเรียนฟรีทองแดงเมตตาสานฝันแก่เด็กผู้ขาดโอกาสในการเรียน computer เพื่อใช้ในการออกแบบและศิลปะ จุดประสงค์ของโครงการ หนึ่ง ต้องการให้เด็กบ้านนอกเรียนฟรีด้าน computer ที่ใช้ในการออกแบบและใช้ในการทำงานด้านศิลปะ ข้อ สอง บ้านเมืองและสังคมจะไม่มีโจร ไม่มีขโมย เพราะเราปลูกฝังให้เด็กผู้ขาดโอกาสเขาได้มีความรู้ มีอาชีพติดตัว เพื่อใช้ในการทำมาหากินที่สุจริตในอนาคต สาม สร้างความเท่าเทียมกันในสังคมในเมืองและสังคมบ้านนอก สี่ ทำให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าที่ได้จากการพัฒนาคนพัฒนามนุษย์ หก ส่งเสริมให้วัยรุ่นในบ้านนอกหันเข้าหาวิชาชีพมากกว่าการไปมั่วสุมกับยาเสพติด ข้อ หก เป็นแหล่งความรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ด้าน computer เพื่อใช้ในการออกแบบที่เด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองจากหนังสือและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง จึงขอผู้ใจบุญ ช่วยสมทบทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการศึกษา เช่น computer โต๊ะ เก้าอี้ กระดานขาว ตู้ใส่หนังสือ เป็นต้น ตามกำลังทรัพย์ของท่าน หากท่านมีอุปกรณ์ดังกล่าวที่ท่านไม่ได้ใช้แล้ว ท่านก็สามารถนำมาร่วมบริจาคได้ ซึ่งถือว่าบุญนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลยิ่งนัก เพราะท่านได้ช่วยทำให้คนอื่นมีสติปัญญาที่ดี หากท่านเกิดมาอีกกี่ชาติ กี่ชาติ กี่ชาติก็ตาม ท่านหรือลูกหลานของท่านก็จะมีสติปัญญาที่ดีตามไปด้วยโครงการเรียนฟรี ทองแดงเมตตาสานฝันแก่เด็กผู้ขาดโอกาสในการเรียน computer เพื่อใช้ในการออกแบบและศิลปะ จุดประสงค์ของโครงการ หนึ่ง ต้องการให้เด็กบ้านนอกเรียนฟรีด้าน computer ที่ใช้ในการออกแบบและใช้ในการทำงานด้านศิลปะ ข้อ สอง บ้านเมืองและสังคมจะไม่มีโจร ไม่มีขโมย เพราะเราปลูกฝังให้เด็กผู้ขาดโอกาสเขาได้มีความรู้ มีอาชีพติดตัว เพื่อใช้ในการทำมาหากินที่สุจริตในอนาคต สาม สร้างความเท่าเทียมกันในสังคมในเมืองและสังคมบ้านนอก สี่ ทำให้ประเทศชาติมีความเจริญก้าวหน้าที่ได้จากการพัฒนาคนพัฒนามนุษย์ หก ส่งเสริมให้วัยรุ่นในบ้านนอกหันเข้าหาวิชาชีพมากกว่าการไปมั่วสุมกับยาเสพติด ข้อ หก เป็นแหล่งความรู้และแลกเปลี่ยนความรู้ด้าน computer เพื่อใช้ในการออกแบบที่เด็กสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองจากหนังสือและผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง จึงขอผู้ใจบุญ ช่วยสมทบทุนเพื่อซื้ออุปกรณ์ทางการศึกษา เช่น computer โต๊ะ เก้าอี้ กระดานขาว ตู้ใส่หนังสือ เป็นต้น ตามกำลังทรัพย์ของท่าน หากท่านมีอุปกรณ์ดังกล่าวที่ท่านไม่ได้ใช้แล้ว ท่านก็สามารถนำมาร่วมบริจาคได้ ซึ่งถือว่าบุญนี้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลยิ่งนัก เพราะท่านได้ช่วยทำให้คนอื่นมีสติปัญญาที่ดี หากท่านเกิดมาอีกกี่ชาติ กี่ชาติ กี่ชาติก็ตาม